กราบสวัสดีที่รักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมทุยไม่ใช่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาคม mu origin ทุกท่านนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวแนะนำแนวทางที่การตีบวกปลูกฝังอะไรต่างๆ ตีผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย ผมมีทริคสำหรับการลดอาการแหลกได้นะครับผม ผมได้สังเกตมาหลายครั้งแล้วแหละ ว่าเราทำอย่างเงี้ยมันลดอาการแหลกได้จริงๆนะครับผม โอเคมาดูกันครับว่าผมทำไง อันนี้เป็นการปลูกฝังแบบธรรมดาใช่ไหมครับกดเข้ามาตรงอาวุธแล้วก็แปรรูปใช่ไหมครับ กดเข้าที่ปลูกฝังแล้วก็ปลูกฝังกดไปฮะ อันนี้แบบธรรมดานะครับที่เรากด เราก็กดเนี่ยมันจะแหลกๆนะครับ มันจะแหลกๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะแหลกๆเนี่ยมันจะค้างๆฮะถ้าเรากดแบบที่ธรรมดา ถามว่าเกี่ยวไหมถ้าเราทำแบบนี้ ผมว่าเกี่ยวนะเพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเดินแหลกๆเห็นไหมครับ โอเคเนาะแต่ถ้าเรามาตีในนี้เข้ามาที่พันธมิตรนะครับเดี๋ยวแป๊บๆเราให้มันหายแหลกเข้ามาตีในนี้นะครับ พันธมิตรกดที่บริจาคนะครับ แล้วก็กดใช้ตรงเนี้ยตรงที่ตั้นพัฒนาถ้าเราจะตีปลูกฝังพัฒนาเราก็กดตรงนี้ไป แล้วก็ตีนะครับมันจะเร็วเห็นไหมแบบเร็วมาก โอ้โหกูกดสมันเลย เนี่ย มันจะเร็วครับ เข้ามาในนั้นไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่มันเร็วกว่าเดิมอะเออ เดินก็คล่องนะครับ ไม่ไม่แหลกลดอาการแหลกได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ หรือเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงก็เม้นข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม หรืออยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอะไรก็เม้นเข้ามาได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ ช่วงรีวิวก็เที่ยงคืนครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกัน
อย่าลืมกด subscribe ไปติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ